เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เมื่อวานนี้เราดูชุดในตู้โกลชุดม่วงกับเคียวม่วงกันไปแล้วนะ ชุดฟรี ส่วนวันนี้เรามาดูชุดเสียเงินกันบ้างนะครับ ในกิจกรรมตู้สุ่ม แปด ทีการันตีกินเกลือ ชื่อชุดอะไรวะนักวิทย์สุดซ่า แพ็ค Evil Engineer วิศวะปีศาจแต่ทำไมชุดเนี่ยมันโชว์แค่เสื้อครับ ทรงผมกางเกงรองเท้าหายไปไหนนี้ อย่าบอกนะว่ามีแค่เสื้อตกใจหมดเลย มีเอฟเฟกต์ตรงแขนหน่อยเดียวเองอ่ะชุดนี้ และก็ยังมีท่าทางเปิดตัวอยู่ในตู้ด้วยนะ ชื่อท่าทอร์นาโดหลบไปให้พ้น เฮ้ย เอฟเฟกต์สวยนะเนี่ย หมุนติ้วเลยอ่ะ ไหนขอดูแบบไกลๆหน่อย นี่ฮะ หมุนมา กระโดดขึ้น เปล่งพลังแล้วก็ลอยลงมา โอ้โห อย่างหล่อ เฮ้ย ท่าทางนี่สวยกว่าชุดอีกนะครับเนี่ย น่าจะแพงแน่เลยตู้นี้ เริ่มต้นที่เท่าไหร่เอ่ย เก้า สี่ เก้า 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 ร้อยสิบเก้า ร้อยเก้า สอง เก้า ร้อยเก้า เก้า หมดตู้นี่น่าจะหลายร้อยนะครับ ก็มาลุยกันเลย เล่นเหมือนเดิม เลือกของไม่ต้องการออก สองชิ้น กดยืนยัน กดตกลง เสร็จแล้วก็เริ่มทำการล้างตู้ได้เลยครั้งแรก เก้า เพชรแล้วก็ สี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองสี่เก้า สองเก้าเก้า เฮ้ย ท่าทางออกก่อนเฉย เอ้ย จริงๆผมอยากได้ท่าทางมากกว่าชุดนะ แต่ว่ามาขนาดนี้แล้วก็คงต้องไปต่อนะฮะ ไปให้สุดแล้วไปหยุดที่มาม่า จัดการไป สามเก้าเก้า อย่าให้เหลือไว้มันค้างคาใจนะ หมุนติ้วไปอีกหนึ่งที สุดยอดไปเลย คุณได้ทำการล้างตู้เรียบร้อยแล้ว นี่ไง มันมาเป็นแพ็คนะ กดเปิดก็จะได้ ห้า ชิ้น แม่คิดว่ามีแค่เสื้อชิ้นเดียว อ่ะ มาดูรายละเอียดของชุดกันนะครับ ชุดนี้มาพร้อมทรงผมหัวเหลืองเหลืองหรือเขียว มีหน้ากาก ลายเพ้นหน้าอันนี้ไม่ใช่นะ เสื้อนี่ซ่อนเกราะอย่างเดียวไม่ได้ซ่อนเป๋าด้วย กางเกงรองเท้าก็ประมาณนี้ส่วนท่าทางเนี่ยก็เป็นท่าทางเปิดตัวระดับทองคำนะฮะ เอฟเฟกต์อลังการใช้ได้เลยหมุนติ้วควงพายุทอร์นาโด ยอดมนุษย์ X-Men ชัดๆ ก็สำหรับท่าทางเปิดตัวเนี่ย อันนี้ผมบอกเอาไว้เผื่อบางคนยังไม่รู้นะ ถ้าเราใส่เอาไว้แล้วมีคนมากดส่องโปรไฟล์ของเราเนี่ย เขาก็จะเห็นท่าอันนี้ด้วยนะครับ นี่อลังการงานสร้าง ใครมีท่าสวยๆก็อย่าลืมใส่ติดเอาไว้เผื่อมีสาวมาส่องไงจะได้แบบว่าหล่อเท่เร่ท่อกันเลยทีเดียว แล้วก็เวลาเราสร้างทีมหรือโดนเชิญเข้าทีมเนี่ย ก็จะเปิดตัวมาพร้อมท่าที่เราใส่เอาไว้ด้วยนะครับ นี่ เฮ้ยพออยู่ในห้องนี้แล้วเท่มากเลยนะ หมุนตัวมาแต่ไกล ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเราแบบได้ เอ็ม วี พี ใน สี่ วี สี่ เนี่ย มันก็จะโชว์ท่านี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราไปดูชุดใหม่อันนี้กันใน โหมดออกอาวุธแบบทีมนะ วันนี้กลับมาให้เล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ อ่ะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมก็ไปชมกันเลยครับ มาฮะ ลุยกันกับโหมดออกอาวุธแบบทีมที่ไม่ได้เล่นมาพักหนึ่งแล้วนะครับ โหมดนี้เป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมชอบมากเพราะว่ามันสนุกดีนะ โอ้วันนี้เริ่มต้นด้วยมีด แล้วก็จบด้วยเคียวนะ เคียวอีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็เพิ่งจะเล่นไป วันนี้ได้เล่นในโหมดออกอาวุธซะด้วย กติกาการเล่นเหมือนเดิมนะครับ เราจะต้องใช้อาวุธที่มีเนี่ยสังหารให้ครบตามที่กำหนด เริ่มโดยมีดต้องคิวสี่คนนะ ทั้งทีมช่วยกันได้ นี่แน่ นี่แน่ หลังหักไปดี ได้หนึ่งคิวแล้ว เบอร์อะไรเนี่ย เสียงลั่นเลยขอปิดเสียงก่อน เหลืออีกสามคิวฮะ ลิทมีดสั้น นี่แน่ นี่แน่ ปืนเหรอฮะ ปืนเหรอ ปืนหรือจะสู้มีด
Double kill.
เออ โดนอีหยังวะ เอาละ ได้ปืนละรอบนี้ อาวุธชิ้นที่สองเป็นชากานะ รอบนี้ต้องหกคิว เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็นวัยรุ่น โหมดนี้มันไม่มีไอวอลนะ แล้วก็สับหมัดวิ่งไม่ได้ เฮ้ย เกิดสกายเลย ตกใจเบิด นี่แน่ หัวลิง เฮ้ย มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ สแนปรอเลย อีกสองคิวเพื่อน ช่วยกันทำมาหากิน อยู่ข้างบนหมดเลยเหรอ ช่วยตอดไป อีกคนเดียว เอ้ย สวยเพื่อน วูดเพกเกอร์นะ หกคิว มาดี อย่างแรงดอกเจ็ดแปด นี่เน่
Kill.
อุ้ย เออ โอ้โห ไม่มีเกาะโดนโคตรแรง ล่วงไปดี เอาละได้ เอส วี ดี อย่างชอบเลยปืนนี้ สองนัดแตก เอส วี ดี เข้าเนื้อเน้นๆ วิ่งไปไหนวัยรุ่น ดอกละร้อยอ่ะ จริงๆผมใส่ skill มาผิดนะเนี่ย ไม่น่าใส่แม็กซิมมาเลยอ่ะ เพราะว่าโหมดนี้เราไม่ต้องพันยานะ ยืนเฉยๆเลือดเด้ง สองนัดแตก โดดไปนะ
Kill.
<laughs> Double kill
Triple kill.
Triple kill
Quadra kill.
Quadra kill แม่เกือบได้เก็บห้าได้แค่สี่ มาดิ มาดิ ฟาร์มาตอนไหนเนี่ย มาดีมาดีมาดี ก่อสร้างฮะ ต่อไป โผล่ขึ้นมาหัวแตกนะ โผล่ขึ้นมาหัวแตกนะ อีกสองคิว คิวสุดท้ายเพื่อน ร่วมด้วยช่วยกันยิง ไปไหนหมด เฮ้ย เอาดิเออ อ๋อฮะเดินไหลหลัง เอาละต่อไปเป็นปืนที่ผมไม่ชอบเอาซะเลย เอ ดับเบิลยู นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่หนึ่งคิว เออ อ๋อฮะมันสับไม่ได้อะ มันยิงยากกว่าปืนอื่นนะ แต่ถ้าเล็งดีๆก็มีนัดเดียวแตกนะ นี่แน่ นี่แน่เอ้าสวยเพื่อน นี่แน่อีกสองคิว ต้องเล่นแบบซุ่มๆหน่อย นี่แน่ นี่แน่ อีกคิวเดียวเพื่อนเอาหน่อย สวยพาราฟอลครับ ป๊อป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  อีกห้าคิว เดี๋ยวเฝ้าบันไดให้เล่นเลยเพื่อน ล้างหนึ่ง ถ้าเป็นปืน เอ อาร์ แบบเนี้ย ไหวอยู่ ปืนอะไรก็ยิงได้หมดขออย่าเป็น snipe เลยเกลียดมาก อีกคนเดียวเพื่อนเอาหน่อย ข้างล่าง เฮ้ย เอ็ก เอ็ม แปด หรอแตกหนึ่ง อีกสี่ อยู่ข้างล่าง อุ้ย หลังเข้าหวอ นี่แน่ดูด้วยอยู่กี่คน สองคิว หัวแตกไปดี นี่ไงนี่แน่ เอ้า เป็น เอ็ม หกสิบ เฉย นี่นะนี่นะนี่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 เออ เออเฮ้อหลังเข้ารัวๆเอ้าเป็นระเบิดอีกแล้ว ระเบิดในอย่างชอบเลย อย่างชอบเลย <laughs> แล้วฝั่งนู้น snipe snipe หรือจะสู้ระเบิด อยู่ข้างล่างเหรอ อยู่ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่างเหรอหลบให้พ้นนะ ส่องอะเล่าอะส่องอะเล่าอะ ส่องอะเล่าอะ อุ้ยไม่ถึง เฮ้ยหัวลิง ยัดรูดิแบบนี้ยัดรูดิแบบนี้ยัดรูดิแบบนี้เรียบร้อยลาก่อย <laughs> เอาละอาวุธสุดท้ายมาแล้วนะ เขียวก็ม่วงฟันไม่ร่วงได้ไงวิ่งใส่เลย ฝั่งนู้น snipe snipe เจอเคียวหวา snipe อ่ะ snipe snipe หรอ เอ้า จบเลย โอ้กำลังมัน น่าจะให้เอาเคียวฟันกันสักสิบตัว <laughs> ก็สนุกดีนะครับ โหมดนี้มันแบบว่ามีเพื่อนช่วยเล่นแล้วมันก็จะงงๆหน่อยเวลาอาวุธมันเปลี่ยนเนี่ย บางทีกำลังจะหยิบปืนมายิง เอาเปลี่ยนปืนอีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ ชุดวิศวะปีศาจแล้วก็ท่าทางเปิดตัวระดับทองคำนะ เออ เกือบลืมสรุปราคากิจกรรมนี้ โดนไปทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เพชร ประมาณ สี่ร้อย บาทเลยนะครับ ราคาตู้นี้แพงใช้ได้เลยนะเนี่ย